เอาละฮะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Arksurviva ใน map ของ Lost Island กันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาละใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อเนื่องจาก part ที่แล้วกันเลยนะที่เราออกมาตามล่าไดโนเสาร์ด้านนอกบ้านนะครับ แล้วก็เจอรังแมงมุมนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์รังแมงมุมกันในวันนี้แหละมา เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนภาษานะครับ กดปุ่มไม่ได้เลย เมื่อกี้ก็เจอ Demonic Ovis ด้วยนะครับ แล้วก็ฆ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จำไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อน อ่า อยู่ตรงนี้นี่เองนะ แถวนี้เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับสำหรับ Blood Mother เนี่ย จริงๆก็ถ้ามี Kibble ก็จับได้เลยนะครับเนี่ย เลเวลแบบดีด้วยนะ โอเค เฮ้ย ทำไมตัวผมสั่น เดี๋ยวก่อน ฆ่าไปก่อน แล้วนี้ตัวอะไรวะเนี่ย Apex นะครับผม ชิวๆนะ ตายด้วยความรวดเร็วแต่ว่าเลเวลเราตันแล้ว ป่ะเดี๋ยวไปดูโซนด้านนู้นดีกว่า วันก่อนเห็นเยอะมาก นี่เจออีกละ มาหมดเลยนะครับผม ฆ่าให้หมด แถวๆนี้เนี่ย Broodmother เกิดแบบเยอะสุดๆนะครับ นี่ไง โอ้โห มาเลย กดตัว C ไปนะครับผม นี่ เอาไปก่อนหนึ่งที ถือมาล้างไม่ให้มันแหลกละกันนะคุณผู้ชม เอาไปอีกหนึ่งที กดดีได้ปะเนี่ย เอาไปอีกหนึ่งทีนะครับผม โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห โคตรเยอะคุณผู้ชม เอาไปอีกหนึ่งที แต่ต้องเคลียร์ตัว summon ก่อนนะเนี่ยอะ กดคลิกขวายิงไปนะ ปึ๊บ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  โห ได้อะไรมาเต็มตัวไปหมดเลย เดี๋ยวผมขอออกก่อน ไม่ไหวแล้วของเยอะมาก ของไม่ไหวแล้วของเยอะเกิน โอเค ยิงถล่มไปก่อน โอเค เคลียร์ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ของเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวขอถอยก่อน โอเค อะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ย โอ้โห เป็นเลือดเนี่ยเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม โหขอทิ้งพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะผมทิ้งของไปบ้างแล้วนะครับผม หันมาบวกหน่อยละกัน อะไรเนี่ย ดูเหมือนจะเจอเหยื่อนะครับผม เป็น Primal โอเค Primal ก็ถือว่ากากนะครับผม Alpha Broodmother ก็มากับเขาด้วย ยิงไปถล่มปับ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  โอ้โห damage เผามันแรงมากๆเลยนะครับ พวก Demonic อะ เรียบร้อยครับผม Primal ร่วงไปไปเรียบร้อย ได้ของมาเพียบเลยนะเนี่ย ของเด้งเข้าตัวเราก็เยอะนะครับผมเนี่ย เพียบเลยอะ ทิ้งหน่อยละกันนะครับผม ขออนุญาตทิ้งนะ เยอะมาก เยอะสุดๆ ทิ้งไปให้หมด ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี่ครับผม อ่ะ พวก trophy เนี่ย ไม่ได้ติดตั้งอยู่แล้ว เฮ้ย ตรงนี้ดูเหมือนจะโล่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห แมงมุมก็ยังเยอะอยู่ อ่ะ เคลียร์ไปก่อน ป่าจะได้โล่งๆขึ้นหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมันก็มาเกิดอีกเชื่อผมสิ อะไรวะเนี่ยไข่ใครไม่รู้นะ ผมเคลียร์ไปก่อน โอเค เดี๋ยวลงไปเก็บได้ง่ายๆหน่อยนะครับผม ตอนแรกเนี่ยมีทั้งนกอะไรเต็มไปหมดเลย เหมือนจะฆ่าสปิริตอารานิโอไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ของหนักเหรอเนี่ย หนักอะไรวะคุณผู้ชม ไม่น่าจะมี โอ้โห หนักเลือด หนักธงชัวร์อะไรแบบนี้เนี่ย ผมขออนุญาตทิ้งธงไปแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่ละ เนี่ยเป็นร้อยโลเลย โอ้โห ก็ยังไม่หายหนัก เนื้อด้วยนะครับ อันนี้เก็บไว้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห ทิ้งรอมัตตัน ไม่เป็นไรนะ มีเยอะ เดี๋ยวก่อน ต้องเอาของย้ายเข้าไปในตัวตัวนี้ก่อนนะครับผม เนี่ย หนักมากเลย อ่ะ ช่วยแบกหน่อยเพื่อน โอเค ถือว่าเคลียร์นะครับผม อ้าว ตรงนี้มาอีกแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งเคลียร์ไปมาเกิดอีกแล้ว อือหือ เคลียร์ไปนะครับผม อ่ะ ยิงหนาม ต้องยิงทั้งตัว C และ เอ้ย คลิกขวาและตัว X นะครับ สอง skill นั้นแรงมาก อ่ะ เคลียร์ปูพรมไป แล้วก็กดตัว C บ้างนะครับผม โจมตีระยะไกล พวกนกก็เยอะมาก โอ้โห เจออีกรังนึงแล้วเหรอเนี่ย ไปเลยเพื่อน คลิกขวาเลย ปับปับปับ อือหือ ของได้เต็มอีกแน่ๆเลย ของโคตรเยอะเลยนะคุณผู้ชม อันนี้อะไรอีกอะ อันนี้อัลฟานะครับผม มาเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ให้นะเพื่อน อุบึ้ม โอ้โห เหมือนจะมี demonic ด้วยตรงนั้น ไปเลยเพื่อน ตายให้หมด โอเค ตรงนี้ถือว่าเคลียร์นะครับ ป่าใหญ่มาก ไอตัวพวกนี้กิน โอ้โห เกิดโคตรเยอะเลย ถือว่าน่าจะหมดแล้วล่ะมั้ง ที่เหลือก็เป็นพวกตัวกากๆนะครับ เคลียร์อีกรอบหนึ่ง คาคาโรดอนโตตรงนั้นนะครับ เฮ้ย มี artifact อะไรไม่รู้นะครับผม ฆ่ามา ไอตัวเมื่อกี้ฆ่าแล้วได้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน กล้องส่องก็ไม่เห็นนะครับ ถ้า drop artifact จะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะผมขี้เกียจลงถ้ำนะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับผม โอเค ที่เหลือก็เบาบางแล้วนะครับผม อ่ะ สะบัดมาอีกรอบหนึ่ง น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะมั้งที่เหลือ เฮ้ย ยังมีสปิริตอยู่นะเนี่ย อัลฟาซากงซาโก้ก็มีนะครับ เยอะมากตรงนี้ โอ้โห dark อะไรไม่รู้ อ่ะ เคลียร์ไปก่อน เคลียร์ให้หมด ให้มันโล่งๆนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซนปลอดภัยแล้วนะ เคลียร์เรียบร้อย แล้วก็มีไข่ใครไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลงมาก่อน เก็บก่อน มันคือไข่ apex อะครับ apex boss เอ้ย แล้วก็มีอันนี้ด้วย Plant Species X นะครับผม แต่ไม่เอาแล้วกัน โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น minion นะครับเนี่ย ของถุงของเต็มเลยอะ แต่น่าจะมีแต่ของไม่ดีนะครับ ไป ถือว่า mission complete นะครับผมเคลียร์เรียบร้อย เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ เรียกว่าเล่น Reaper ยาวๆนะคุณผู้ชม เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้เคลียร์เนี่ย เคลียร์ไปก่อน โอเค แถวนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแบบเมื่อกี้แล้วมั้ง ไม่รู้ว่ามัน bug หรือว่ามันเกิดเยอะไม่ปกติอยู่แล้วนะครับผม แต่เกิดโคตรเยอะเลย บริเวณนี้ก็จะมีโอกาสเจอตัว ตัวตุ่นนะครับผม ล่อนได้ นี่ไงเต็มเลย มี R นะครับผม คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ฆ่าไปก่อน โอเค เดินสำรวจนะครับผม เคนโทรซอรัส ตัวนี้ต้องจัด skill นี้นะครับผม นี่ มันสะท้อน damage แรงมาก อุ้ย คู่หูม้า Demonic โอเค ล่วงไปหมด ตัวข้างบนฟ้ารอดนะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวมันคือ cloud อะไรสักอย่างปะ ไม่ใช่ Legendary Pegasus นะครับ นี่ไง Demonic Ovis นะครับผม ฆ่ามาเลยแล้วกัน นกก็เยอะตรงนี้เนี่ย ถ้า skill ตัว C เนี่ยตีถึงบนฟ้าเลยนะครับผม โอเค ถือว่าเคลียร์แล้วนะเนี่ย คงไม่มีอะไรให้เราตีแล้วแหละ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะคุณผู้ชม เอาของไปเก็บด้วยของเยอะสุดๆ แต่เจ้าของขึ้นไปด้านบนบ้านยังไงวะเนี่ย อาจจะต้องใช้พาหนะช่วยขนขึ้นไปนะคุณผู้ชม เนี่ยของโคตรเยอะเลย เดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ในเตานะครับผม ไม่ใช่ในเตาสิ ในโต๊ะครับ ของมันเยอะมาก เดี๋ยวเสาก็ยังไม่ได้จัดเลยนะเนี่ย มีตัวไหนบินได้ไหมเอ่ย เห็นทีก็จะมีแต่อาเจนทวิตนะครับ ที่น่าจะแบกของไหวอยู่ โอเคปะ เดี๋ยวอาเจนทวิตไปแบกของหน่อยนะครับ ลด speed ไปก่อนแล้วกัน นี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เห็นนะ เห็นนะ โอเค จะมาจู่โจมนกเรา โอ้โห แต่ว่า Demonic สีสว่างมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ คงเป็นนกธรรมดานะครับ เรามาใกล้ๆหน่อยแล้วกัน โอเค จะได้ถ่ายของง่ายๆนะครับ อะไรที่หนักๆเอามาให้หมด โอ้โห Feather นะครับ จัดมาเลย เอามาให้หมด บุบบุบบุบ ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวนะ โอเค เดี๋ยวให้นกฝากไว้ที่นกก่อน น้ำหนักมันเยอะมากเลยของพวกนี้ อันนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับผม ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอเค นกไหวไหมเนี่ย นกน่าจะชิวๆนะคุณผู้ชม น้ำหนักมันเยอะมาก โอ้โห เนื้อนี่ก็ จริงๆขนนกมันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะเนี่ย เดี๋ยวค่อยทิ้งทิ้งไปบ้างก็ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห มันไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ ขนนกเยอะมากเลยคุณผู้ชม เอาว่าเราแบกไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาเท่าที่ได้ เพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวค่อยมาแบกนอกรอบแล้วกัน ติดติด โอเค ถ้ามันจำเป็นต้องใช้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาขนย้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เอาไว้ในตัวนกนั่นแหละ นอกรอบค่อยมาย้าย แต่ skin เยอะมากเลยนะเนี่ย ฆ่าอะไรมาบ้างไม่รู้ เฮ้ย เหมือนจะได้ crossbow แบบ damage เท่าไหร่ โอ้โห แทนที่เลยครับผม crossbow โคตรเกรียน อันนี้เก็บไปเลย อันไหนหนักๆเก็บไปเลยนะ หอกพิษ อันนี้ดีกว่า เหมือนจะได้ของดีๆมาแล้วไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเนี่ย ลูกธนูก็ดีมาก อ่ะ นี่เก็บไปเลยนะครับผม โอ้โห กระสุนปืนเยอะมาก เยอะสุดๆ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ อ่ะ โซนะครับ โซก็เยอะเช่นเดียวกัน อันนี้ด้วยเนี่ย ชุดเกราะนะครับ มีใครจะเปลี่ยนอะไรไหม แต่เหมือนที่เราใส่อยู่ก็จะโหดอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้เปลี่ยนนิดหน่อย หมดแล้วนะครับผม โอ้ยเลือด อ่ะ เลือด origin เนี่ยมัน มันเน่านานไหม อุ้ย เฮ้ยลืมได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเน่าหมด เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย แย่ละ อื้อหือ ดีนะเห็นก่อน ไม่งั้นไม่เหลือแน่คุณผู้ชม แล้วมันทำงานอยู่ใช่ไหม โอเค ช่วยยืดระยะเวลาได้อยู่นะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดเพื่อฆ่าบอสตัวนี้นะครับผม ซึ่งเราก็ต้องฆ่าบอสสปิริตก่อนนะครับ อันนี้เลย ตอนนี้เนี่ยขาดเป็น เอ๊ะ ต้องตัวนี้สิ เดี๋ยวก่อนหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยต้องใช้ Demonic Empress Soul เราฆ่ามาแล้วนะ ผมขอเก็บไปก่อน อ่ะเนี่ย ตัวนี้น่าจะตีได้ก่อน ขาด Celestial Soul โอ้โห เยอะมาก เราไม่ค่อยเจอ Celestial เลยเนี่ย แปลว่าถ้าเจอต้องฆ่าทิ้งซะแล้ว เพราะว่าตัว damage หลักของเราก็เป็น Demonic อยู่แล้วนะครับผม เราจะได้มาอันนี้กันได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Chaos แล้วก็อันนี้เป็น Celestial นะครับ ซึ่งเอาไว้จับ Spirit เดี๋ยวก่อน ถ้างั้นเรา summon ตัวนี้มาตีกันดีไหมคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะได้เอาของมา craft อันนี้ต่อได้ แต่ก็ต้อง craft Origin ซึ่งตอนนี้ขาดแค่ Artifact เดี๋ยวผมฟาร์มไม่นานนะครับผม ใช้จุด warp ช่วยเอา เอ้ยนี่ไง มีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปก่อน อันไหนตีมาได้แล้วบ้าง ขาดอะไรบ้าง ขาดอีกเยอะเลยนะครับผม เอาละประมาณนี้ กิบเบิลไข่อะไรหมดแล้ว ป้าเดี๋ยวไปฟาร์ม Artifact กันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวก็ต้องหาถ้ำที่ลงง่ายๆก่อนนะ แต่ก็มีถ้ำประจำของผมอยู่นะครับ ที่ลงง่ายแล้วก็ฟาร์มง่ายมากๆเลยด้วยนะ แต่ว่า Demonic Reaper เนี่ยตัวโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวขอย้ายก่อนนะคุณผู้ชม เอาไว้ตรงไหนดี ฆ่าไปก่อน เอาไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับผมมา โอเค ไกลๆหน่อยนะครับ แสงมันสว่างมาก ใน part นี้เดี๋ยวเราเอาสไปโนไปเล่นกันบ้างดีกว่านะครับผม ใส่ skin ใหม่แล้วยังไม่ได้เล่นเลยอะว่าติดอะไรเนี่ย โอ้โห ใส่ skin ใหม่ไปแล้วยังไม่ได้เล่นเลยนะครับสำหรับเจ้าสไปโนตัวนี้เนี่ย แต่ไปลองเล่นกันดูหน่อยละกัน ใส่ skin แล้วมันก็ไม่ได้ buff ให้โหดขึ้นนะครับ แต่ว่าเพิ่มความเท่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลอง test damage หน่อยละกัน เอา dummy อยู่นี่นะครับ ตีหกหมื่นโอ้โห เดี๋ยวก่อน แต่ใส่ speed costume อันนี้ต้องหายนะครับเนี่ย มียา อี เอ็กซ์ พี ช่วยไหมเอ่ย มีอยู่นะครับผม ฟึบฟึบเล damage ไปเลย เดี๋ยวเราอาจจะดำดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลกันบ้างนะคุณผู้ชม โอ้โห damage ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ไป ลงทะเลกันดีกว่านะครับผม ดูดีว่ามีอะไรให้เราจับบ้างหรือเปล่า กดตัว C คำรามในน้ำไม่มีอะไร โอเค แต่ว่าเหมือนจะมี buff ด้วยนะครับที่อยู่ในน้ำนะ สไปโนจะโหดเป็นพิเศษเลยล่ะ ต้องระวังออกซิเจนเราดีๆนะครับ ออกซิเจนเราหมดเร็วด้วย ข้างใต้นี้มีอะไรด้วยไม่รู้อะเดี๋ยวขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นมาเอาอากาศแป๊บหนึ่ง โอเค ทันไหมเนี่ย ได้อยู่นะครับผม เอาละดำเลยป่ะ ไปดูกันนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอะไรไม่รู้ด้วย นี่ไง ลองดูนะครับว่าจะ drop อะไรบ้าง กัดมาก่อน มีแต่ปลานะเนี่ย โอเค เฮ้ย โอ้ยลอยขึ้นไปเลย โอ้โห ฟาร์มได้ปะ ฟาร์มได้เลยครับผม แต่ไม่ได้เลยเลย โอ้โห แย่แล้วคุณผู้ชม ขึ้นจะขึ้นจากน้ำทันไหมเนี่ย ต้องใช้ตัวช่วยแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นจากน้ำไม่ทันนะ วาร์ปกลับเลยครับผม ใต้น้ำจริงสวยมาก แต่ว่าต้องมี scuba tank จะดีมาก แล้วเราก็เอาสไปโนทิ้งไว้กลางทะเล สุดยอดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาอินโดนีเซียกลับที่ก่อนนะ ไม่ได้ทำงานเลยนะเนี่ย เรียกได้ว่าเอาไปยืนเท่ๆนะครับ แต่ไม่ได้ทำ damage อะไรเท่าไหร่ ใช้แค่ลิงตัวเดียวก็เหลือๆแล้วนะ บ๊อบฟอน โอเค ตัวนี้ตัวจิ๋ว เอานี่ละกัน เฮ้ย น่าจะเอาบ๊อบฟอนฟีล็อกไปลองเล่นดูบ้างนะเนี่ย มีคนบอกให้กู Control C นะครับ เป็นการ power up โอเค อันนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนแล้วเนี่ย โอ้โห ช่างกล้ามาก เคลียร์ไปก่อน มี Toxic Egg ด้วยนะครับผม แต่เหมือนผมจำไม่ผิดเนี่ย ไอ้พวก Demonic เนี่ยมันจะมีเหมือนอัพขั้นได้ด้วยนะคุณผู้ชม แต่ part หน้ามาอัพแล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าเราได้บอกไว้หรือเปล่าว่า part นี้จะอัพหรือเปล่า ใช่ปะวะ จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ part หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาอัพขั้นแน่นอน แล้วเราก็จะได้ไปตี Celestial Boss เผลอๆเนี่ยจะได้ตีบอสระดับ Spirit กับ Chaos ด้วยเลยนะคุณผู้ชม ไปเอาตัวนี้มาวางไว้ก่อน ตรงไหนดีล่ะ พื้นที่บ้านเราเยอะมากหลังจากให้ฟีล็อกเคลียร์ไปนะครับ ตรงนี้แล้วกัน แล้วฟินิกซ์จะบินอะไรครับเนี่ย ฟินิกซ์มานี่เพื่อน โอ้โห แล้วอยู่สูงเลย ป่ะแต่เราไปลุยดีกว่านะครับผม มีไข่อะไรให้เราบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลย เอาฟินิกซ์ไปเล่นบ้างแล้วกันนะ ทำไมเลือดเหลืออยู่แค่นั้นวะ เหมือนจะโดนจู่โจมจากอะไรสักอย่างนะเนี่ย โคม่ากันเลยทีเดียว มา เดี๋ยวผมให้เลือดก่อน ไปเลย เหมือนจะโดนชอบโดนจู่โจม อ่ะ ผมเคลียร์ไปก่อนแล้วกัน มันโดนไอ้ตัวนี้ตีจะจะตายเหรอเนี่ย เลือดเป็นล้านเนี่ย ไม่น่าใช่นะคุณผู้ชม อ่ะ ฮิวขึ้นมาก่อน ไอ้ตัวนี้นี่ออกออกไข่เป็นไม่ได้ดี เออเป็นไข่มุกดำด้วยนะคุณผู้ชม คือโคตรดีเลย มาเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บมาให้หมด มีทั้ง pearl แล้วก็ black pearl นะครับผม โอ้โห โอ้โห ใจเย็นเพื่อน หมดแล้วมั้ง หมดแล้วนะครับผม อยู่นิ่ง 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 โอเค หยุดเลยเพื่อน คอมปี้ก็ไม่เว้นปะ โซนนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ แต่เราลองเปลี่ยนโซนกันบ้างดีกว่า โอ้โห จ้ามากเลยนะเนี่ย คลิกขวานะครับ skill นี้ข้อดีคือมันจะไม่หยุดนิ่งนะ ไม่เป็นเป้านิ่ง บินไปตีไปได้ แต่อาจจะไม่แรงเท่า skill ตัว C ที่ตีหลักหกล้านหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ damage จะโดน nerf หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม น่ะเคลียร์มาก่อน เดี๋ยวไดโนเสาร์ที่เราจะเจอใน Lost Island เนี่ย ก็จะเป็นแต่สายพันธุ์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ของ Primal Fear เนี่ย ถ้าเราอยากเจอบางสายพันธุ์เนี่ยอาจจะต้องย้าย map เล่นนะครับผม เพราะแบบ Lost Island เนี่ยเหมือนเราค้นพบมาเกือบทุกสายพันธุ์แล้วนะ เป็นแต่เราเราโชคดีมันไม่เกิดเนี่ยแหละคุณผู้ชม โอเค เคลียร์มาก่อน ในทะเลเนี่ยก็ยังไม่ค่อยไปสำรวจเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามีไดโนเสาร์ของ Primal Fear หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีแน่นอนเลยครับผม ถ้าไปเล่นใน Ark Survival ใน map หลักเนี่ยว่าน่าจะเจอครบทุกสายพันธุ์นะ หรือเปล่า ใช่แหละนะครับผม โอเค เคลียร์นี้มาก่อน อาจจะต้องลง Primal Fear เพิ่มด้วยนะ บางทีเนี่ย ที่มันเกิดไม่ค่อยเยอะนะ เฮ้ย เหมือนจะเจอ Primal Megalodon นะครับผม มา จัดการเลย อือหือ เผาแรงมาก อุ้ย โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้ว โอ้โห เกือบไป เกือบไป โอเค กดตัว C เลยนะครับผม อย่าว่ายหนีแล้วกัน โดนปะ อุปปึบปึบเรียบร้อยครับผม เรียบร้อย Primal Megalodon หายไปในพริบตา เมกาโลดอนนะครับผม ติดเรียกเมกาโลดอนแล้วเนี่ย เพิ่งบ่นไปว่าไม่ค่อยเจอตัวในน้ำเจอเลยนะ เฮ้ย โซนนี้นี่มัน อ๋อ โอเค บินข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม พานี้ถือว่ามาสำรวจเปิด map ใหม่ๆบ้าง โซนนู้นเราน่าจะเคยไปมาหมดแล้วนะเนี่ย แต่เราไปทางพื้นดินนะครับ ตอนนี้เรามาทางภาคมหาสมุทรบ้าง มืดเลยเดี๋ยวผมปรับแกมมานิดนึงแล้วกัน อ่า สว่างสดใสเลยนะครับผม แต่แบบนี้เนี่ยโดโด้เนี่ยถือว่าเจอครบทุกสายพันธุ์นะครับ ถ้าเป็น Scorched Earth เนี่ยโดโด้จะแทบไม่เจอเลยนะคุณผู้ชมสำหรับสายพันธุ์ toxic หรืออะไรประมาณนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะ เอาละในทะเลตรงนี้เนี่ยไดโนเสาร์เยอะมาก ใช่ไหม โอ้โห เคลียร์เลยนะครับผม สายพันธุ์ธรรมดา เราโจมตีจากบนผิวน้ำกันบ้าง อุ้ยเจอเต่าหนึ่งครับผม Common Edition เคยจับไปแล้วในสักซีรีส์หนึ่งจำไม่ได้นะครับผม skill เมื่อกี้เนี่ยมันฆ่าแล้วมันได้ของหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า Abyssal ตัวอะไรไม่รู้นะครับผม ปลาว่ายน้ำเร็วๆ แล้วก็เอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่ ด้านล่างนี้มีปะการังเรืองแสงด้วยนะ สวยมาก Toxic Megalodon นี่ไง เริ่มเจอไดโนเสาร์ธาตุแล้วนะครับผม อาจจะเป็นเพราะเราไม่ค่อยได้มาเยี่ยมชมทะเลด้วยแหละ เราเลยไม่ค่อยเจอนะครับ พวกสายพันธุ์พิลึกพิลึก เฮ้ย เจอฉลามอีกแล้วนะเนี่ย เฮลิคอปเปรียนนะครับผม เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย เลเวลดีมากเลยอะโหดปะวะ ไม่รู้ของ mod อะไรนะครับ Apex Megalodon โอ้โห แต่เลเวลน้อยไปหน่อยอะเดี๋ยวหาตัวใหม่แล้วกัน ปลาจมแพนะครับ ถ้าฆ่าเนี่ย แล้วแทะเนื้อมาจะ drop อุ้ย โอ้โห เสียงน่ากลัวมาก ปล่อยให้เป็นอาหารไดโนเสาร์เราแถวนี้แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย เจอ Primal Tek นะครับผม ว้าว ไม่ค่อยได้เจอเลยเนี่ย อ่ะ ฆ่าเลยแล้วกัน Primal Tek ล้มไปเป็นที่เรียบร้อย แทะมาได้ปะอุ้ย ได้ Black Pearl เยอะมากคุณผู้ชม Apex Megalodon เรามี Apex ปะ เช็คก่อนนะครับผม เหมือนจะไม่มีนะ ไม่เอาแล้วกัน ถ้าไม่มีเราก็ไม่เอา ตัวนี้มันจะถึงหมู่เกาะกาลาปากอสหรือเปล่าเนี่ย เดาเอานะครับผม เกาะเยอะมาก Toxic Megalodon เรามาถึงหมู่เกาะอะไรสักอย่างนะครับผม สวยมากๆเลยวิวบริเวณนี้เนี่ย Abyssal อีกแล้ว ไอตัวนี้ซิป ซิปแฮกไทนัส หรือเปล่าไม่รู้ เจอฝูงบาซิโอซอรัสกับแมงแมนต้าอีกแล้วนะครับเนี่ย ฆ่าเลยแล้วกัน อัลฟาเมกาโลดอนนะครับผม ไป เคลียร์ไปก่อน อันนี้มันโซนไหนวะเนี่ย เฮ้ย โซนนี้เราไม่เคยมานะครับเนี่ย เฮ้ย สวยมากเลยอะ ไม่เคยมา ปลาจมหิน ปลาจมเรือ โอเค ถือว่ามาสำรวจดินแดนใหม่นะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีอะไรแบบนี้ด้วยนะ ไม่เคยมาเลยครับผม นึกว่าเป็นเกาะเฉยๆนะ มาโซนใหม่ทั้งทีเนี่ยขอเจออะไรตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยสิ มาถึงก็มีป่าโกงกางให้เลยนะ เฮ้ย Light Griffin หนึ่งครับผม โอ้โห มาถึงก็เจอเลย Elemental Advanced Kibble ครับไงวะเนี่ย เจอแล้วนะครับผม craft ไม่ยาก แต่ว่าไม่ได้ craft มานะสิ craft ไม่ยาก แต่ประเด็นคือไม่ได้ craft มานะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนลูกดอกกลับก่อน ต้องใช้ดอกดำ อ่ะ ลองสแกนดูรอบๆก่อนนะครับผม เจอซาโก้ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห กำลังล่าเหยื่อกันเลยนะเนี่ย กิฟฟินแสงนะครับ น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวผมลงไปยิงมันแบบเนียนๆได้ปะ ต้อง passive ด้วยนะ เอาละ ผมคิดว่าดอกเดียวก็น่าจะ อยู่นะ สองแสน ยิงไปเลยแบบเหนาะๆ โอเค ดอกเดียวอยู่เลยนะครับผม เรียบร้อย ปล่อยไว้นี่แหละ ลูกดอกเราแรงมากเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม ปล่อยไว้นี่ก่อน อุ้ย อ๋อ นึกว่า Demonic แล้วอะไรวะน่ะ Dark อะไรสักอย่างนะครับผม โอ้โห biome ใหม่ สวยมาก แต่ว่ายังไม่ค่อยเจอไดโนเสาร์ที่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ เจอไดโนนิคัสนะครับผม อันนี้พาราเซอร์ไม่มีอะไร เราขี่นกเนี่ยก็ปลอดภัยในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งนะครับผม ถ้าไม่เจออะไรที่มันโหดเกินไปน่าจะสู้ได้อยู่ ไปดูบนเขาเลยแล้วกันนะครับ แถวนี้นี่คิดว่าเคลียร์หมดละ อะไรเนี่ย เฟบเลตทาเปจารานะครับผม น่าจะจับไปฟาร์มไข่ เออ เหมือนผมเคยเจอเซเลสเชียลด้วยนะ ในส่วนเซเลสเชียลเทเลซิโนซอรัส แต่ว่าฆ่าไปละ พลั้งมือฆ่าไปนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย คิดว่าเราเพิ่งมามันน่าจะยังไม่เกิด ภูเขาสวยแบบนี้ต้องมีอะไรหน่อยแล้วล่ะมั้งเนี่ย กดแมปดูนะครับ นี่เลยบริเวณแถวนี้เลย เริ่มมาเกิดกันแล้ว เพราะว่าถ้า เอ เอฟ เค สักพักเนี่ยมีโอกาสเจอไดโนเสาร์โหดสูงเหมือนกัน supply นะครับลง อุ้ย อ๋อ ตัวธรรมดา มีกล้องเนี่ยคือโกงมากเลย ผมไม่ต้องลงจอดไปดู อุ้ย Long Neck Rifle ไม่ได้ใช้นะครับ ตกใจทำไม อะไรด้านล่างเนี่ยไม่น่ามี เอาล่ะฮะ เจอ Apex Sarco ด้วยนะ เลเวลดีมาก เฮ้ย โอเมก้าซาโก้ โอ้โห ซาโก้ก็มีโอเมก้ากับเขาด้วยเหรอเนี่ย น่าจับไปทำฟาร์มไข่จริงๆเลย มา ไหนๆก็เจอแล้ว คิดจะจะ แอมอย่างนั้นหรอ ไปละจ้า หลับไปก่อน เดี๋ยวมารวบยอดทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้เอากิบเบิลมาด้วย เดี๋ยวต้องกลับไป craft ก่อน บางตัวเนี่ยไม่ได้ใช้งานหรอก แต่ว่าจะไปฟาร์มไข่นะคุณผู้ชม เช่นตัวนั้นเป็นต้น เฮ้ย นี่ไง Celestial นะครับผม จริงๆอยากได้แต่ว่าเราต้องการโซมัน ฆ่าเลยแล้วกัน กัดธรรมดาตายไหมเนี่ย โอเค ได้โซมานะครับ จริงๆอยากฆ่า เอ้ย อยากได้มันมากกว่า แต่ว่าถ้าเราไม่ฆ่ามันเนี่ย เราไม่มีทางได้โซเลยนะ ก็ต้องฆ่าบ้างนะครับผม แล้วเราตัวกองกำลังของเรา เราจะไปใช้ Demonic แทนนะ เพราะว่า Demonic มันเกิดเยอะกว่านะ โซนนี้เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาแล้ว เหมือนเคยมาอัดคลิปหรือเปล่า อุ้ย อะไรเนี่ยพี่ เคลียร์มาก่อน จริงๆแล้วน่าจะจับแบบนกพวกนี้ไปเล่นบ้านนะครับ เพราะว่านกเราหมดบ้านแล้วตอนนี้ เอากิฟฟินแสงไปเล่นแล้วกัน เดี๋ยวมาจับ part หน้านะครับ เอาไปเล่นด้วย ไม่รู้โหดหรือเปล่า บอนโตรซอรัส ต้นไม้เยอะมากเลยอะ มองไม่เห็นอะไรเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปสำรวจด้านบนหน่อยแล้วกันนะครับผม อาจจะมีของดีมาเกิดก็ได้นะ หนีใครมาเนี่ย เอเปกนะครับ เฮ้ย Celestial Gentawid นะครับผม สุดยอด กำลังตามหาอยู่เลย อยู่ไหนอะ โอเค กดตัว C ไปเลยนะครับผม ไม่น่าเหลือ Celestial Gentawid ไปก่อน โอเค สองโซเลยเหรอ ว่าทำไมได้สองโซเลยวะ เหมาอ่ะเนี่ย แฟบเล็ตล่วงไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ Demonic Ring นะครับ เจออีกแล้ว ตรงนี้ก็มาเกิด เร็วดีด้วย อย่าเข้าไปใกล้ไฟเด็ดขาดแรงมากคุณผู้ชม จะจับมันยังไงดีวะเนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้มันใช้พาหนะบนตัวไม่ได้ น่าจะเสี่ยงน่าดูถ้าจะจับมันนะ แต่ค่าสลบประมาณนั้นน่าจะดอกถึงสองดอกก็น่าจะจับได้แล้วล่ะ ดอกคอสโบ เอ้ย ธนูเราโกงมาก ตรงนี้ไม่น่ามีเลยนะ ได้โซมากี่อันแล้ววะเนี่ย น่าจะสามอันนะครับ เราต้องใช้สิบห้า เดี๋ยวนอกรอบต้องไปหาเพิ่มอีกนะเนี่ย แล้วเกาะนะมันเกาะอะไรวะนะ อุ้ยหิวข้าว โอเค ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวลองเผาไปก่อนนะครับผม นั่นแหละไม่มีอะไรจริงด้วย เป้าหมายของเราคือเกาะตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูมันมี เอ้ย น่ะ เจออีกแล้วนะครับผม ใครกันนะเนี่ย โอ้โห กระจายแบบนี้ลิงชัวร์ครับ ลุ้นเลเวลกันดีกว่า ถ้าเลเวลสูงก็ part หน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห แม่แม่ รุนแรงเหลือเกิน เฮ้ย เอา น่าจะเป็นลิงตัวนั้นหรือเปล่า แต่ว่าปลากระเด็นมาถึงนี่เลย น่าจะใช่นะครับ ไปเราไปดูตรงนั้นหน่อยดีกว่า อยู่ใน map ปะ เหมือนจะอยู่นอก map หรือเปล่า แต่สวยมากเลยอะ มีความเป็นไปได้ว่าจะอยู่ใน map นะครับ ถึงแล้วนะครับผม แหม part นี้นี่สำรวจครบเลยนะเนี่ย biome ใหม่ๆก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับผม part นี้ก็ถือว่ามาเปิด map ให้ครบไปเลยแล้วกัน จะได้ไม่มีโซนไหนที่เราขาดตกบกพร่องอีกนะครับ หลังจากที่ซีซั่นแรกเนี่ย เรียกว่าเล่นไปน้อยมากเลยใน map ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ทำไมไม่เจออะไรเลยวะเนี่ย เรียบร้อยครับผม biome นี้สวยนะ แต่ว่าไม่มีสัตว์เลยครับผม ดูดิ สวยมาก แบบตรงนี้ slope ลงน้ำนะครับเนี่ย แต่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเกิดเลย พื้นที่มันน้อยด้วยแหละมั้ง ต้องใช้เวลาให้มันเกิดนิดนึงนะครับ เอาล่ะ ถ้างั้นใน part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใน part หน้าเนี่ย มีอะไรหลายอย่างรอผู้ชมอยู่แน่นอนครับผม ทั้งจับไดโนเสาร์แล้วก็อาจจะตีบอสกัน โอเค ถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผม เฮ้ย สวัสดีครับ เหมือนจะเจออะไรใต้น้ำด้วยนะเนี่ย